ขายครีม
ไม่เหี่ยวเลยดูดิ ไม่เคยทาอะไรเลย
ยืนคู่กันหน่อยดิประกบดิประกบความงาม นี่ภูเขาสวย <laughs> สวัสดีครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยวครับ เปิดกล้องมาบรรยากาศสวยงามมากครับ
ค่ะ
พี่โด
สวัสดีครับ
อิ่มยัง
นะครับ
เมื่อกี้เรารับประทาน
ความ
รองท้องก๋วยเตี๋ยว ข้าวมันไก่เนาะร้านตรงที่เลยแยกแก่งเสี้ยนมาหน่อย อันนี้เราอยู่รถคนละคันนะ
เสีย
คันรถเจ๊อ๊อดก็ตามหลังมานะสีแดงๆเจ๊หน่อยขับ กับ FC
อยู่ก็
โน่เนี่ยอันนี้ป้ายอะไรเนี่ยป้ายเขามีรูปอะไร รูปช้างใช่ไหม
น้อยนิด
เขาให้ระวังช้างนะแถวนี้ มีป้ายระวังช้างมาตลอดทางเลย แต่มางวดนี้ถึงแม้จะเข้าสู่หน้าแล้ง
แต่มันชุ่มฉ่ำนะ
ใช่ต้นไม้ก็ยังเขียวเลยใบยังเขียวอยู่เลย
ยังเขียว แสดงว่าฝนที่นี่ตก
น่าจะเนาะ
เนี่ยถ้าไม่ตกมันไม่เป็นอย่างนี้
เนี่ย ดูต้นมันเนี่ยต้นมันก็งาม
งาม
แล้วก็มองไปบนภูเขามันก็ไม่เป็นสีน้ำตาลเนาะ
ยอม
เป็นสีเขียวอยู่
ปกติบางทีมามีไฟป่าเนาะเพราะว่า
คำ บอก
ตอนนี้เห็นเขาบอกว่าเป็นหน้าของผักหวานใช่ไหม
ใช่
นี่เราหวังว่าตรงหน้าที่พักเราคราวที่แล้วที่เรามาน่ะ
หัว
มีต้นผักหวานอยู่เนาะเห็นเขาตัดให้มันแตกงอกอยู่
ครับ
เล็งกันว่าถ้าหากว่า มีผักหวาน
เอกับ
เราจะเอามา แอบสอยเข้ามากิน เดี๋ยวเมื่อกี้เราไม่ได้ซื้อไข่นะคุณ เดี๋ยวลองถามร้านป้าเขาว่า
มีป้า
ร้านป้าเขามี เครื่องดื่มเราจะไป ที่พักของเราคือชื่อว่าอะไรนะคุณไร่อรุณ
ไล่ อรุณ
ไร่อรุณรีสอร์ท
โฮมสเตย์ ไล่อรุณ
เอราวัณ
วัน
ก็ยังอยู่ใน อำเภอเมืองนะฮะ กาญจนบุรี เดี๋ยวไปนี่อีกไม่ไกลละขับรถจากแยกแก่งเซียนประมาณครึ่งชั่วโมง
15 นาที 20 นาที20นาที
ประมาณ นะถ้าขับเรื่อยๆเนาะ แต่ว่า
รถไม่ค่อยมี
นี่เรามาวันธรรมดาเนาะไม่ค่อยมีรถ ก็มาแบบสบายๆแต่เมื่อกี้ก็เห็นมีนักท่องเที่ยวประปราย พอสมควร เดี๋ยวไปดูบรรยากาศ ที่ ไร่อรุณ
โฮมสเตย์
โฮมสเตย์ เอราวัณกันครับ แล้วก็ เพื่อนๆก็ติดตามน่าจะ 2-3 คลิปแล้วนะการเดินทางของเจ๊อ๊อดทริปการเดินทางของเจ๊อ๊อด เจ๊อ๊อด คุณเชื่อไหมว่าเจ๊อ๊อดจะเป็นสิบสิบปีอะแกไม่ได้เที่ยว มาครั้งนี้ก็เลยพาแกมาเปิดหูเปิดตานะ
เลยพาเที่ยว ใช่
แต่ว่า เจ๊อ๊อดก็บอกว่า จะมาทำเมนูที่ทำไม่ได้ที่ร้านนะฮะ
สนุก
จ่ายตลาดกันมาแล้ว
เดินป้า
จะได้ชิมเขียวหวานเนื้อขนมจีนนะครูตั๊กไม่ได้กิน แต่ว่าก็มีเมนูหมูป่านะฮะ
ไม่เป็นไร
ใช่ป้า
พริกแกงทั้งสองอย่างอะทั้งพริกแกงเขียวหวานแล้วก็พริกแกงหมูป่าเนี่ยจะเป็น
แกงของเมืองกาญ
ของเมืองกาญ ของเมืองกาญ
เป็นเมืองกา
จะมาชิมกันโดยฝีมือเจ๊อ๊อดฮะ
เป็นทองผาภูมิจังหวัดกาญ
อย่ามองหน้าผมเลยมองวิวดีกว่าถนนสวยงามมาก
แสดงว่าฝนมันตกนะเนี่ย
ใช่ แล้วตอนนี้ถนนก็ดีขึ้นมากเลยฮะ
บอกระวังช้าง
ใช่
หมู่บ้านเด็กเนี่ยเป็นหมู่บ้านเด็กที่เราขับ
เดี๋ยวเพื่อนๆก็ติดตามไล่เลียงดูนะฮะผมก็ถ่ายคลิปไปเรื่อยๆ ถ้ายาวไปก็ตัดต่อกันไปเป็นตอนตอนตอนไปเพื่อนๆติดตามดู เดี๋ยวไปถึงก็ดูสถานที่แล้วก็ ทำกับข้าวรับประทานข้าวกันมี FC รออยู่ที่บ้านพักแล้วครับ ไปใกล้ถึงแล้ว
ฝนตกเนี่ยผักหวานมันจะออกมาอยู่แล้วเนี่ย ก็แสดงว่าฝนตก
ขากลับเราต้องหาซื้อผักหวานไปเนาะไปทอดกับไข่พี่โดกิน
แน่นอน โอ้ชอบมากเลย
พี่โดชอบ จะได้ฝึกให้กินผักเยอะๆโดชอบกินไหมชอบกินไข่อะไร
ผักหวาน ไข่เจียวผักหวานนั่นเลยด้วยนะ ไข่อะไรไข่เจียวผักหวาน
หวาน
แต่งวดนี้เดี๋ยวไข่เจียวแหนมให้พี่โดก่อนนะ
เจียวแหนม โย
โปรดระวังช้างข้ามทาง
ผม
ครับครับเดี๋ยวพ่อซื้อให้ แต่คุณหมอชมโดโด้นะโดโด้ภาษาเก่งขึ้น ตอบคำถามได้หมดเลย ว่าไปไหนมาคุณหมอดูเห็นนะไปทะเลไปเที่ยวที่ไหน สัตหีบ
แปลว่า
อีบ
คุณหมอติดตามคลิปโดโด้อยู่
ปั้ม
สัตหีบไปพักที่ไหน ทหารเรือ
หาเรือ เออ
โตบอกอ่ะไปกับใครหมอบอกไปกับลุงอะไร ไปกับใครครับ
ผมว่านะ
โดโด้ไปกับใครลูกไปกับใคร โดโด้ไปกับใครโดโด้ตอบคุณหมอว่าไงไปกับใคร
ลุงตู่
ไปกับอะไร
ทอรออุ้ย
เขาบอกลุงตู่ทรอายุ แสดงว่าทรนี่คืออะไรหมอถามว่าทรคืออะไรทหารอะไร
ว่าไป ทหารเรือ
เขาก็ตอบทหาร
ผม
ว่าแล้วก็หมอก็ขำยิ้ม
กรมตาลวัฒน์
โดโด้เก่งนะเนี่ยเขาบอก จำได้หมดเลยเขาบอก หมอบอกว่าส่วนดีของโดโด้คือความจำ
ใช่ก็พูดถึงคลิปก่อนหน้านี้ที่พาโดโด้ไปหาหมอก่อนเดิน
ดีไหม อ่า
หาหมอ
ทาง
แต่เรื่องพฤติกรรมเราก็ต้องปรับไปเรื่อยๆนะคะ ไม่เป็นไรก็ค่อยๆทำผ่านไป
เดี๋ยวตั้งใจขับรถก่อนครับจะใกล้ถึงที่พักแล้วเดี๋ยวคงต้องมีการแซงกันบ้างอีก10
อ่า อีก10 นาที
นาทีถึงแล้วใกล้ถึงที่พักแล้วฮะอยู่แถวแถวบ้านหมอเท่านี่แหละ ทางเข้าน่าจะอยู่ตรงข้ามกับ
อ๋อ
ทางเข้าวัดหมอเท่านะ วัดจะอยู่ทางซ้าย แล้วก็นี่ตรงนี้นี่ขวามือเนี่ยโรตีโอ่งที่เราเคยมาทาน สงสัยจะเปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เนาะ ครัวฮาลาล โรตีโอ่ง
เนี่ยมันธรรมดา
อีก600 เมตร เลี้ยวขวา
วัดป่ายาง วัดหอเท่า
ใกล้ถึงแล้ว
เลี้ยวขวา แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
เดี๋ยวขวา
โรตีโอ คารา ครับ ครับ
ถึงแล้วครับไร่อรุณ แคมป์โฮม นี่ หน้าบ้าน
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
มี ร้าน
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ค้าขาย
เรือ
มีร้านก๋วยเตี๋ยว นี่ไงป้ารุนอยู่นี่ป่ะนี่ใช่ป้าเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่
นั่น
หน้าคล้ายๆกันใส่เป็นญาติพี่น้องกัน พาเพื่อนๆมา
ขึ้นมา
เราจำได้
FC ที่ไม่ได้มาเขาบอกไงบอกว่าถ่ายภาพตอนเดินทางให้ด้วย
เล็กขึ้นมา
นี่ หน้าก็เขาหลังก็เขา
มันมีฝรั่งด้วยนะเนี่ยอุ้ยฝรั่งนะเราไปทำอาหารเก็บฝรั่งกินดีกว่า
มาเก็บของเขาเดี๋ยวเขาก็
ขอป้า ฝรั่งด้วย
เดี๋ยวเข้าซอยไหนเข้าซอยนู้นเนาะ
โอ้เข้าซอยนี้
นี่บ้านของเรา
มีฝรั่งด้วยเดี๋ยวเรามาชิมกัน
หล
ฝรั่งั
งนู้นหรือเปล่าที่ว่า
ใช่ใช่
FC เราที่ตามมา
หลังโน้นของเขาหลังโน้น คุณแสดงว่าฝนตกจริงๆเพราะมันชื้น
เนี่ย ตอนนี้ผมกำลังเล็งต้นผักหวาน
นี่มีนี่นะ
นี่ <laughs>
ผักหวานมีเยอะเลยเพื่อนๆ
ขอเขาก่อนนะ นี่ถึงแล้ว
นี่ไงป้ายอยู่นี่
เดี๋ยวเราให้เขาตั้งโต๊ะตรงนี้เนาะ
ขนม ขนม
ให้เขาตั้งโต๊ะตรงเนี้ย
หวาน
นะ ทางที่จะ
เราจำได้ไหม
ได้ไหม
ได้
จำได้เปล่าเราเคยมานะ
เปิดมา
โอเคครับ
ครับ
ถึงแล้ว
แม่จะไปเปลี่ยนกางเกง เปลี่ยนเสื้อดูด้วยพาเที่ยว
ใช่ ใส่เข้างานเลี้ยงแม่จะไปเปลี่ยนเสื้อ ใส่เข้างานเลี้ยง
บอสนะ
ให้เจ๊หน่อยถอยมาจอดหน้าบ้านเลย
ของลงมาส่ง
นี่ถอยจอดตรงนี้เลย แล้ว
จอดตรงนี้ก็ได้นะ
จอดตรงนี้จะได้ ใช่ขนของค่ะ มีกับข้าวด้วยไง
ก็เดี๋ยวขนของเสร็จก็เอาไปนี่แล้วก็มีอะไรมานั่งตรงนี้
ใช่ เดี๋ยวขนของเสร็จแล้วค่อยมาจอดตรงนี้ก็ได้นะป้าลุน
เดี๋ยวมันจะบัง
นี่ไง เจ๊หน่อยเจ๊อ๊อดป้าลุนเจ้าของ
ค่ะสวัสดี
FC ของเรา
ดีใจมากเลย
ดีใจมากใช่
คณะมาค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะนัดอีก มีหลายคนที่เขาอยากมาแต่ว่ามันเป็นมัน
น้องโดโด้สวัสดีค่ะ
น้องโดโด้สวัสดีครับ แต่ว่าเป็นวันธรรมดา
ค่ะ
เดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะนัดเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะ
ได้
ใช่
เขาจำได้เปล่าเขาน่าจำได้
นี่ จำได้นี่โดป้าอะไร
ค่ะสวัสดี
ป้าลุน
ปลุน
โอ้เก่งมากเลย เก่งจำได้
เจ๊อ๊อดมาดู location โรงครัวของเจ๊อ๊อดนี่ เป็นไงบรรยากาศ โล่งไหมนานๆได้มาเที่ยวสูดอากาศ
ประมาณเนี้ยที่บ้านเนาะก็เป็นแบบเนี้ยไกลๆอย่างเงี้ยถามดิ
ใช่
ใช้ภูเขาเหมือนกัน
อ๋อไม่มีภูเขานครปฐม
เจ๊อ๊อดนี่เรา ทำตรงนี้เลย
ก็
เจ๊อ๊อดมาเจ๊อ๊อดมาดูก่อนจะได้บอกป้าลุนว่าขาดอะไร นี่เตาอยู่นี่หม้อกระทะ
แก๊สก็โอเค
นี่เห็นไหมครบไหม
เขามีเตามีแก๊สนะ
ข้าวสารยังมีเลยอ่ะ
เขาสั่งมาให้แล้วก็หม้อข้าวถ้าไม่มัน
แต่ต้องไปประมาณ ถ้าหน้าหนาวยิ่ง
เอาชุดว่ายน้ำมาไหม
เจ๊หน่อยเขาจะ
นี่ นี่สระว่ายน้ำ
เจ๊หน่อยเขาจะให้ไปเที่ยวที่เขาใหญ่บ้านเขา
เยี่ยมเลยครับ
อ๋อเขาใหญ่ไม่อยู่แล้วแต่เขาใหญ่ต้องยังอยู่แล้ว ไปค่ะเจ๊หน่อย
แต่พอหนูขับรถมาหนูว่าที่นี่มันเขียวกว่านะ
เจ๊หน่อยเจ๊หน่อย นี่ เขาไม่เชื่อว่าเจ๊หน่อยอ่ะเป็นเพื่อนกับเขียนจิตกับ
เพื่อนเข็นจิต
แล้วคะ
นี่เห็นไหม
กับเจ๊ดวงจิต
โอ๊ต
เรียนห้องเดียวกัน
สนิทกันมากเมื่อก่อนนะเพราะว่าครูตั๊กสอนลูกอาจารย์เขียนกิจทั้งคู่เลย
เหรอ เดี๋ยวนี้ลูกเขาไป
ตูนแล้วก็ไอ้เจ้าอะไรนะ
เจ๊อ๊อด อาบน้ำนี่ลง
รู้สึกว่าเหมือน
สระ
ชาย
อ่างอาบน้ำ
เดี๋ยวของเขาแตก
นี่อ่างอาบน้ำ
ไป ต่างประเทศ
เดี๋ยวของเขา
อ่างอาบน้ำนี่นอนแล้วอาบไปชมวิวไป
ไป เก่งมาก
เดี๋ยวไปซื้อไปเหมานมแช่น้ำนม
แช่น้ำนมโอ้โหอย่างเงี้ย
แช่น้ำนม
เนี่ยคนเขาถามบอกว่าอ๋อขาวเคยอาบน้ำแร่
แต่เจ๊เล็กมันก็ดู
ค่ะ
แช่น้ำนมไหมบอกอย่าว่างั้น
มันไม่ค่อยฟินอย่าง
ใช่
นี้กินยังไม่เคยกินเลย
พวก อะไรอ่ะ
ป้าลุนครับ
อย่างหนูเนี่ย
ลืมซื้อไข่มา
เบิร์ด
ค่ะ
ขอเหมาไข่สักครึ่งโหล
ได้ แต่เล็กเขาเป็นคนที่แบบ
อ่าน ตอนนี้
ง่ายๆเรียบๆร้อยๆอะไร
น้ำแข็ง ขอเลยขอน้ำแข็ง
กระติกนี่พอไหมเนี่ย
มัน introvert เยอะไปหน่อย
พอมั้ง
ไม่พอเขาเดี๋ยวเอาใหม่
อันนี้หนูพูด
ใช่ใช่ใช่เอาน้ำแข็งแล้วก็น้ำดื่ม
ภาษาเพื่อนนะ ฐานะเพื่อนนะคือมันเป็นคน introvert เยอะจริง
นะ มี
เอามีใช่ไหม
ๆเพราะเราเรียนกับมันมาตั้งแต่ม.1
ใช่น้ำดื่มไม่ต้อง
แต่เดี๋ยวก่อนถามก่อน
เรียนตั้งแต่สตรีเราจะรู้
เราจะ เจ๊หน่อยเดี๋ยวถามเจ๊หน่อยนะเจ๊หน่อยอ่ะ
ฮะ
ดื่มน้ำเก๊กฮวยหรือน้ำมะตูมหรือน้ำลำไย
มีน้ำแล้ว
ไม่ใช่
น้ำ
เขาพูดถึงน้ำมี
อ๋อ
แต่ผม
แอลกอฮอล์
อ๋อเหรอ
อะมีแต่น้ำองุ่นมา
มีแต่องุ่น
อ๋อเหรอ
น้ำองุ่นมาจะมาเปิดให้เจ๊อ๊อดนะน้ำองุ่น
องุ่นก็โอเค น้ำองุ่นก็โอเค
มีแก้วไวน์ไหมฮะ
ก็มีค่ะ
อ๋ออยู่ในห้องอยู่แล้ว
เนี่ย
แก้วไวน์นี่
ยังมีอีกค่ะ
ที่บ้านก็มีไม่ได้เอามา
นี่โอเคพอแล้ว
ยังมีเดี๋ยว
เพราะว่าเราเรียน
พอแล้ว
มาให้อีก
เขาจะมา
พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวมาให้อีก2 ใบ
ได้
คือตั้งแต่พอเขามีพ่อ
งั้น เดี๋ยวเจ๊หน่อย
ฮะ
เอาเสือหรือเอาช้าง
เอาเสือหรือเอาช้าง
เอาสิง
เอาช้างเอ้ยไม่เอา
มีสิง
เอาช้าง
ช้าง
เอาอะไร
ตัวใหญ่เหรอ
เอาลีโอ
เสือ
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 ใครกินมั่ง
ไม่ใช่สิง
ทานอะไรฮะทานช้างหรือที่นี่เราอยู่ใกล้ป่าเราจะต้อง
FC บอกอาจารย์เลยจะเอาอะไรแต่คุณตั๊กไม่นะคุณตั๊กอยู่
เปล่าเดี๋ยวป้าจะต้องการอะไรเดี๋ยวน้ำหวานน้ำอะไรเดี๋ยวป้าจะได้เอามาทีเดียว น้ำแข็ง
เอาคนดี
แล้วก็
แข็งเกลือ
สอนให้กับลูกตั้งแต่เด็กๆเลย
ไข่
ไข่
เอาคุณตั๊กสอนลูกเขาเลย
สามอย่างแล้ว
แล้วก็เสือสามตัวช้างสามตัวเอ้ยแต่ไม่มีใครกินช้างมั้งเสือสามตัวพอไหมเจ๊หน่อย
ค่ะ
ฮะ
เสือสามตัวพอไหม
อ๋อโอ้โหไม่ต้องเยอะหรอกจาน
เสือสามตัว แต่ป้าเขาเปิดทั้งคืนร้านเขาเปิดทั้งคืนร้านเขาเอง
เดี๋ยวมาส่งให้ค่ะ
ขอโซดาสามขวดเสือสามโซดาสามขวดไปงั้นเดี๋ยวพาชมบ้านก่อน
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราจัด
ตอนนี้ท่านให้ทำอะไร
ก็ต่อโต๊ะให้ยาวๆแบบเดี๋ยวมี FC มานั่งทานด้วยกัน นั่งทานข้าวด้วยกัน
เป็นอย่างนี้
แล้วจุดทำกับข้าว เจ๊หน่อยบัญชาการเราทำกับข้าวกันมุมนี้แล้วเราก็รับเดี๋ยว FC มาเราก็
ตะวันจะมาไล่มาทางนี้ไหมคะ
อ๋อไปเมื่อตะวันไม่มีแล้ว
ทิศตะวันตกอยู่หลังเราเดี๋ยวล่มแล้วเดี๋ยวล่มแล้วเนี่ยเดี๋ยวแดดจะค่อยๆถอยไปทางนู้น
ตะวันเริ่มหายไปแล้ว
แต่เราอย่าไปใกล้ตรงนู้นนะเดี๋ยวเจ๊หน่อยกลิ้งลงไปเดี๋ยวเจ๊หน่อยหนีเสือแล้วกลิ้งลงคลอง ใช่ อ่ะให้เจ๊หน่อยจัดสถานที่เสร็จแล้วมีอ่างอาบน้ำให้อาบเดี๋ยวพาเพื่อนๆดู บรรยากาศในห้องพักฮะอันนี้ห้องพักของ เรากับน้องโดโด้ นี่ให้เพื่อนๆดู นี่เจ๊ป้าลุนรู้ใจปู
ที่นอนให้โดโด้แล้ว
ที่นอนให้โดโด้
ที่นอนเขาสะอาดมากเลย
พี่โด <laughs> พี่โดหันมามองบอกว่าโดจะฉี่แล้วพ่อมาถ่ายอะไรเนี่ยโดจะอะไร อาฉี่ไปนี่ฮะ
น่ะ
บรรยากาศ
ดีมาก
นี่ฮะ
เหมือนโรงแรมแหละ
อ่ะ อันเนี้ยเพื่อนๆอาจจะเคยดูในคลิปก่อนหน้านี้แล้วเดี๋ยวไปขอดูบ้าน เจ๊อ๊อดดูบ้านยังนอนได้ไหมต้องไปดูก่อนว่าต้องปูอะไรเพิ่มจะได้บอกป้าลุน เดี๋ยวป้า
เดี๋ยวไปดูค่ะว่านอนพอไหมยังไง
เอ๊ะเขาจะพูดกันยังไงไม่ได้นอนกันยังไงได้
แต่ หรือเราจะแยกห้องเป็นบ้านผู้ชายบ้านผู้หญิง
ไปบ้านนู้นก็ได้เอาไหมบ้านไม้เหลืออยู่ ให้พี่ผู้ชายนี่ไปอยู่บ้าน
ได้ไหม
ก็ตรงนี้ก็ได้
อันนี้ได้ไหม
แล้วแต่เอาอยู่เนี้ยเอานี้แหละแต่ปูที่นอนเพิ่มแต่พี่ไปดูยังที่นอนพอยัง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเอามาให้อยู่แล้ว
พอ ฮะ ครับ เผลอๆจะได้นอนหนามหญ้ากับผมอะเราสองคนอะ
นอนได้หมดเลย
เดี๋ยวก่อนถามพี่ก่อนพี่จะกินช้างหรือกินเสือ
นี่
ได้หมดนะ
อาจารย์นี่2 บาท
2 บาท
ที่นั่นลูกกระจิ๊บเนี่ย
เรา
ที่นี่มีมั้ย
ตลาดเจ๊อ๊อดใครจะไปสู้
ถ้าไม่พอบอกแล้วที่ไร่นี่มี
เห็นไหม
5 บาท อาจารย์จะหมดลูกกระจิ๊บเดียว
ครูตั๊ก มาคุยไปทำไปมาเด็ดผักมาหั่นผักไปเดี๋ยวมืด
สวยกว่าเดิมอ่ะ
เดี๋ยวมืด
เห็นไหม
ป้าลุนเห็นไหมบอกให้ใส่เสื้อทีมมามีอยู่คนเดียวไม่ยอมใส่
อันนี้ไปหาคุณหมอ
นู่น
หาคุณหมอก็เลยแต่งตัวให้มันดูดีหน่อย
เจ๊อ๊อดบอกเลยต้องขาดอะไรบอกป้าเดี๋ยวป้าจดป้าจดป้า
เดี๋ยวป้าก็มาอยู่ตรงนี้แหละ
จะบอกเนี่ยเดี๋ยวป้าต้องมากินข้าวกับผม
อ๋อไม่เป็นไรแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะ
ต้องมากินข้าวเจ๊อ๊อดไม่ต้องกลัวขนมจีนไม่หมดป้าเดี๋ยวชวนป้าชวนลุงชวนอะไรมากินด้วยกัน มาทานด้วยกัน
ไม่เป็นไรทานได้ทั้งนั้นแหละค่ะ
มีหมูป่า
ไม่ใช่ว่า
พี่ขอเกลือสักหน่อยได้ไหม
เนี่ยจะเอาเกลือแล้วน้ำแข็ง ไข่
เพราะจะต้องผ่ามะเขือ
ไข่6 ลูกพอไหมเจ๊อ๊อด
ไปเลยยังให้ 10 ฟอง
ไข่ทำอะไร
ไข่มา10เลยก็ครูตั๊กเขาผัดวุ้นเส้นไงแล้วก็จะทอดแหนมให้โดโด้ทอดแหนม แต่ว่าป้าลุนต้องมาทานข้าวด้วยกันนะผมไม่ยอมนะ ไม่มาทานข้าวด้วยกันไม่จ่ายค่าที่พักเอางี้ดีกว่า <laughs> หม้อพอไหมกระทะพอไหมเอาหม้อเพิ่มไหมเจ๊อ๊อดหม้อเพิ่มอีกใบไหม
อ๋อนี่พอไหม
นี่ก็มีไงข้างในอีกลูก
เจ๊
ทีเดียว
2 โลก็น่าจะพอนะ
ป้าจะได้เดินทีเดียว
ไม่พอ
แก๊สเนี่ยแก๊สอยู่นู่น
เดี๋ยวยกออกมาได้ค่ะ
โอเคแล้วค่ะ
ไปแช็คมี
เจ๊อ๊อดขอไปดูห้องนู้นหน่อยนะเดี๋ยวถ่ายให้ FC เขาดู
อ๋อหนูกุญแจอยู่นี่ค่ะเขามีกระเป๋าตังค์
เขาจะได้ เดินไปด้วยกันครับเดินไปด้วยกันเดี๋ยว FC ท่านอื่นจะได้มาว่าเดี๋ยวนัดครั้งหน้าเราจะมาที่นี่ไหม
หนูแล้วค่ะจะเป็นลูกค้ารายต่อไป
นอกจาก ลูกค้าเราต่อไปป้ารุน จำพี่คนนี้ไว้พี่คนนี้เดี๋ยวจะพาที่บ้านพาที่ทำงานมาอีก ตอนนี้
อ๋อ
ป้ารุนหลังนู้นนอนได้กี่คนหลังไม้อะ
สองคนน่ะ
นอนได้2 คน
แบบ
มีห้องน้ำมีแอร์
โอ้ยทุกอย่างเหมือนกันค่ะ
แล้วหลังนู้น
นอนได้ถึง6ค่ะ
นอนได้ถึง6 คนเป็นแอร์มีอะไรทำได้เหมือนกันหมดขอได้หมดป้ารุนใจดีนะหลังนี้เขาก็มีบริเวณตรงนี้เนาะ
ค่ะตรงนี้กลางเต็นท์ไหนที่เนี้ย
จัดเลี้ยงกางเต็นท์คิดยังไง
อ๋อ
ถ้าเกิดเขามาเกิน limit แล้วก็เอาเต็นท์มา เพิ่มคนละ
ค่าคนอะค่าคนละ100 บาทถ้าเต็นท์เอาที่ป้า ก็เต็นท์ละ300คนเต็นท์มันจะนอนได้2 คนก็ชุดหนึ่งละ500 เนี่ย
ครับ จ้ะ ก็ตามนี้ครับนี่มาดูอันนี้
ตรงนั้นก็มีที่ใส่ถ้วยชามเหมือนกันค่ะตรงนั้นก็มี
ก็เดี๋ยว ตอนนี้ถ้าเกิดเขามากางเต็นท์กันอย่างเดียวก็ไปตรงนู้นได้ใช่ไหมฮะ
ได้แต่ว่าเขาไม่ไปมันอยู่ตรงนู้นก็มีค่ะ
มีห้องน้ำรวม อ๋อลานกางเต็นท์ตรงนู้นก็มี
ไอ้ตรงนั้นอ่ะ
อันนี้สระว่ายน้ำ open ใครอยากว่ายก็ว่าย
ไม่เชิงว่าจะว่าอันนู้นค่ะ
<laughs> ว่ายตรงนู้นเนาะ นี่ฮะ นี่หลังนี้ ใช่ก็จะมาโปรโมทให้ป้าก็จะถ่ายว่า อันนี้นอนได้ถึงสี่คือมีเตียงแล้วเราก็เอาเตียงมาเสริมได้
มันเป็นที่นอนนะมาเสริม
มีที่นอนมาเสริมได้เหมือนของโดโด้อย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ
นี่ฮะ มาดูนี่ฮะ นี่ แล้วก็เดี๋ยวมาปูเสริม นี่ฮะ ห้องน้ำก็ประมาณนี้ นี่ อัฐบริขารครบถ้วน นอนก็ชมวิวมองออกไปก็สบาย ทีวีตู้เย็นพร้อมโซฟา แอร์ นี่ฮะ โล่งโปร่งสบายครับเพื่อนๆ
พอกลางคืนอะไรเขาก็จะแห้ง
บนนั้นก็ขึ้นไปกางเต็นท์ได้เนาะ
ได้
นอนชมวิวกางเต็นท์
บนนู้นสบาย
มีห้องน้ำรวมอยู่ด้วย สบายมาก ขอบคุณป้ารุนครับ เอ๊ะบ้านหลังนู้นเขาอยู่ไหมเดี๋ยวไปสวัสดี
ได้เขาอาจจะนั่งอาจจะอยู่กันข้างในเฉยๆ
ใช่ใช่ไปทักทาย
ไม่รู้ว่า
ว่ามาแล้วเนาะเจ๊อ๊อดแป๊บหนึ่งนะไปทัก FC กัน FC เจ๊อ๊อดอะไปบ้านหลังนู้นเขาจะได้รู้ว่าเรามาแล้ว ไปเชิญเขามาทานไปเจ๊อ๊อดไป ใครไม่เคยเห็นเจ๊อ๊อดใส่หน้ากากนะเจ๊อ๊อดมาใส่ที่นี่นะ
ไม่ใช่แมลงเยอะ
แมลงเยอะอ่ะมา เดี๋ยวให้ครูตั๊กไปบ้านหลังนู้นไปเขามาแล้วเขาจะได้รู้ว่าเรามาแล้วเป็นไงเจ๊อ๊อดสถานที่โอเคไหม
โอเคร่มรื่น
ชอบไหม
ร่มรื่นดีสบายสบายนะ
ไปเดี๋ยวเราไป งั้นแสดงว่าวันนี้นี่มีแต่พวกเราแล้วเนี่ย
ใช่
บ้านหลังนู้นก็พวกเราแต่เขายังมีโซนตรงนู้นแต่โซนตรงนู้นไม่ค่อย
ค่ะ
เอาแล้วได้แล้วได้ผักหวานแล้ว <laughs> นี่ไงต้นผักหวานเนี่ย แตกแล้วเนี่ยที่เรียงอยู่เนี่ยเรียงเนี่ย
หวานป่าเหรอ
ผักหวานป่าไม่ป่าไม่รู้เขาก็เอามาปลูกอะเนี่ยคือต้นผักหวาน แต่มาผมมาคราวที่แล้ว
ไม่ใช่แถวบ้านไม่เป็นอย่างนี้
เหรอ
ผักหวานป่าเอ้ยงามอ่ะนะ
ใช่
นี่คนละพันนะอย่างเงี้ยแพงนะ
ไปเจ๊อ๊อดไปเราบุกบ้านหลังนี้ เดี๋ยวเราไปเชิญเขาไปทานข้าวครูตั๊กมาเชิญ FC
มาเชิญ FC ไปด้วยกันคุณตั๊กตัวจริง
ว่าเรามาแล้ว
ตัวจริงผิวดีมากเลยจริง
เดี๋ยวเขาก็เดี๋ยวเขาก็ขายครีมหรอก
จริงไม่ได้แกล้งยอนะอยู่ขาว
ขายครีม
นี่เหี่ยวเลยดูดิไม่เคยทาอะไรเลย
อ่ะยืนคู่กันหน่อยดิประกบดิประกบความงาม นี่ภูเขาสวย
กวางกวาง
อ่ะให้สาวๆไปเรียกเดี๋ยวผมไปเรียกเขาจะตกใจ
FC ค่ะ
สวัสดีครับ
FC สวัสดีค่ะ
ไปโผล่ตรงกระจกหน่อย เจ๊อ๊อด นี่เขาตามเรามาเราก็มาเชิญชวนไปทานข้าวด้วยกัน
คนไหนคะ ขอเชิญค่ะ ขอเชิญค่ะ
หลับอยู่เปล่า <laughs> หลับอยู่เปล่า หลับอยู่เปล่า
เชิญค่ะ
สวัสดีครับ ใช่ที่บอกว่าจะตามผมมาหรือเปล่า
ใช่ไหมคะ
ใช่
จะมาเชิญชวนซื้อกับข้าวมาเผื่อเยอะนะไม่ทานข้าวด้วยกันไม่ได้นะวันนี้
ได้ค่ะได้
ยินดีที่ได้รู้จัก
แต่ทานได้ทุกอย่างไหมฮะ
ได้ค่ะ
ก็
ปกติเลยค่ะ
ปกติเลย ไม่ต้อง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเลยนะเดี๋ยวไปทานด้วยกันเลยเอามาเผื่อ
ขอบคุณมากเลย
นะครับ
ดีใจที่มา
ใช่
มาได้เลยทานข้าวด้วยกัน
ไปนั่งคุยนั่งเล่นกันตรงนู้นได้เลยนะครับ
ค่ะอากาศ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวยมากเลยค่ะแล้วก็
ดีสะอาดมาก
ดีไหมครับ
เงียบดีนะ
ดีใจดีใจที่ตามมา
รู้สึกคุณป้าขยันมากตั้งแต่มาเนี่ยทำ
แล้วก็ใจดีมากใจดีมาก บอกอะไรได้หมดเลยคุณป้าบอกอะไรได้หมดเลย
นี่พี่รุนนี่ต้นอะไรพี่ เนี่ย
ทุเรียนค่ะ
เห็นไหม ต้องมาบ่อยๆนะมายันทุเรียนโตอ่ะ
ป้าบอกว่าไปเก็บชมพู่
เพิ่งออกยังมีลูก
ค่ะ
เดี๋ยวใกล้ออกแล้ว <laughs> เดี๋ยวมาอีก
ที่งาน
ค่ะค่ะ
ไป
มากี่คนคะ
มากันทั้งหมด7คนค่ะ7คน
ยินดีครับนี่เราเตรียมขนมจีนมาตั้ง5 โล เดี๋ยวหุงข้าว2 หม้อ
ทานด้วยกันค่ะคุณแม่ใช่ไหมคะ
เป็นเหมือนแบบยังไงคะเป็นคุณป้าของสะใภ้ค่ะเลยชวนมาด้วย
ได้ค่ะให้รู้จักนะคะ
<laughs> ไปทานข้าวด้วยกันนะครับเดี๋ยวทานข้าวด้วยกัน ห้ามไปทานที่อื่น
ไปทานที่อื่นนะ
<laughs> เดี๋ยวชิมฝีมือเจ๊อ๊อดหลังจากดูในคลิป
อาจจะไม่อร่อยเท่าที่ตลาด
ค่ะเดี๋ยวไปช่วยนะคะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับเชิญทานข้าวด้วยกันนะครับ
อาจารย์ปิยะใช่ไหม
ครับใช่ครับใช่ครับ
อาจารย์สมพลค่ะ
ครับ
ปันดีนสวัสดีครับพี่ยา
ทาน ทางบ้านนี้ทานได้ทุกอย่างใช่ไหมฮะเพราะเรามีเจ๊อ๊อดเขาก็ ที่ร้านเขาทำเนื้อไม่ได้ตอนนี้ FC ที่มาเนี่ยอยากทานเมนูเนื้อเขาก็เลยมีแกงเขียวหวานเนื้อหนึ่งอย่างแต่ใช้พริกแกงใช้เนื้ออะไรซื้อที่ตลาดเลยที่มาช้าเนี่ย แล้วก็มีหมูป่านี่เดี๋ยวทำเลยครับกำลังทำเลยแล้วเดี๋ยวมีผัดเผ็ดหมูป่าแล้วเดี๋ยวเชิญไปแสดงฝีมือตำส้มตำกันเอง นะฮะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
เพราะว่าเตรียมเครื่องส้มตำมาให้แต่ไปตำเองตามรสชาติที่ชอบ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ เอาแหนมหมูครูตั๊กที่กำลังดังกำลังสั่งกันเยอะแยะเมื่อกี้ขับรถมาก็มีสั่งมา 3-4 เจ้าเดี๋ยวมีแหนมจะ
อ่า
ลองทานสดก็ได้มี FC หลายท่านบอกว่าไม่เนี่ยไม่เคยกล้าทานสดเลยแต่พอเห็
ค่ะ
นคลิปที่ผมทำเห็น แล้วก็สั่งไปแล้วลองทานสดดูเขาก็กล้าทานสดเพราะว่าเราทำที่เราทาน
ค่ะ สะอาดมากเลย
เราทำที่เราทานนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะเอาไปผัดวุ้นเส้นด้วยนี่มาบอกเมนูวันนี้
อ๋อ ของอร่อยทั้งนั้นเลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีนะคะ
ใช่ครับเดี๋ยวเชิญนะครับเดี๋ยวไปทำกับข้าวก่อนสวัสดีครับ
ค่ะเดี๋ยวตามไปค่ะ
ครับ ไปครับไปครับไปครับ หลังจากมาเชิญชวน FC แล้วก็ จริงๆแล้วก็ ตอบคำถามเลยแล้วกันว่า FC ว่าทำไมไม่จัดเสาร์อาทิตย์ล่ะ ก็คือข้อหนึ่งเจ๊อ๊อดยังไม่พร้อมเรื่องเสาร์อาทิตย์นะฮะเพราะว่าเจ๊อ๊อดเขาก็นัด เขาบอกผักหวานผักหวานเนี่ยป้าเขาอนุญาตให้เก็บได้ เดี๋ยวทอดไข่พี่โดมี2เมนูแล้ว เจ๊อ๊อดก็ บอกว่า ยังไม่พร้อมเพราะว่ามีคนสั่งกับข้าวมีจองอะไรไว้เสาร์อาทิตย์แต่ว่า ทางเราก็ ผมก็ไม่เคยจัด meeting อะเนาะขอมาลองๆก่อน แล้วก็ครั้งนี้ก็เป็น ครั้งที่2แต่ว่าเป็นครั้งหนึ่งที่ เราโทรมาขอให้ป้าลุนทำก็เกรงใจป้าลุนอยู่เราเตรียมตัวก็แต่ว่า ดีแล้วเหมาะกับในการเหมือนกับวันนี้ มาเตรียมการเนาะ
ใช่ค่ะ
การจัด meeting ครั้งต่อไปถ้าเกิด FC จะมาเยอะๆถ้าเราจัดตรงวันหยุดเนี่ย ก็อาจจะเหมาแบบนี้แหละ
ค่ะ
แล้วคงจะต้องใช้บริเวณเนี้ยนะเจ๊อ๊อดนะที่จะรับคนได้เยอะๆมา
ค่ะร้านนี้ก็ได้ร้านไหนก็ได้ค่ะบริการนู้นก็มีประจำ
ใช่ แล้วตอนนี้เรามาดูว่าป้าลุนมีข้าวของอะไรมั่งมาถึงปุ๊บประทับใจมากจัดเตรียมไว้ครบหมดเลย
ค่ะ
จัดเตรียมไว้ครบหมดเลยแล้วก็ต้อนรับ
ค่ะ
ป้าลุนดูแล และแต่ว่าวันนี้ต้องมาทานข้าวด้วยกันนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มาทานข้าวด้วยกัน นะครับงั้นเดี๋ยวขอตัวทำกับข้าวป้าลุนมาได้เลยนะไม่ต้องรอเวลาว่างว่างแล้วมาเลย
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะไปเรียกใช้ค่ะค่ะ
ว่างแล้วมาเลยครับไปงั้นเราไปทำกับข้าวกัน
ไปเดี๋ยวให้แม่บ้านตัวให้ไปอะค่ะ
นะฮะได้ฮะได้ไอ้ปิ้งย่าง
ไปทานนะคะ
ฮะขอบคุณครับ เดี๋ยวเราก็เตรียม เครื่องเตรียมอะไรเนาะเจ๊อ๊อดแล้วก็ เตรียมเครื่องแล้วเดี๋ยว เราถ่ายทำ หลังจากเตรียมเสร็จเราค่อยถ่ายทำตอนเจ๊อ๊อดทำกับข้าวนะเผื่อใครจะดูสูตร เดี๋ยวเราเด็ดผักหมักอะไรต่างๆก่อน
อะไรอะ
ไม่ใช่ลำไยทุเรียนค่ะยังงามเนี่ย
ใช่
ทุเรียนก็มี
ที่นี่น้ำท่าสมบูรณ์เห็นไหมเมื่อกี้ขับรถมาน่ะ
อันนี้ถ่ายรูปให้หน่อยสิ
นี่ไงถ่ายแล้ว
เจ๊อ๊อดไง เจ๊อ๊อดถ่าย
ไปเดี๋ยวเราจะส่งไปที่ นี่ เดี๋ยวเราจะส่งไปที่ช่องของเราเนาะ
ค่ะ
ว่ามาถึงเรียบร้อย
ต้องช่องเจ็ดสีนะ
ใช่ มาถึงเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปนี้อาคุณตั๊กอย่าเพิ่งถอยไป ไหนพี่โดนั่งอยู่บนนู้นพี่โดชมวิว มาถึงเรียบร้อยครับFC ที่เป็นห่วงการเดินทางก็ ส่งคลิปให้ดูแล้ว เรามาถึงที่พักเรียบร้อย พี่โดนั่งอยู่นู้นพี่โด พี่โด พี่โดครับ bye bye หน่อย bye bye หน่อย bye bye มาถึงเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณ FC ที่อวยพรการเดินทางเนาะเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศให้ดูเพื่อนๆ เพื่อนๆติดตามคลิปไปเรื่อยๆ ให้ดูวิวบรรยากาศฮะ เผื่อใครที่ไม่ได้ตามมา แล้วเดี๋ยวมันแดดร่มลมตกแล้วก็จะได้เห็น